ที่แท้ เรื่องสิงโตกับคุณ
ฉันชื่อดวงใจค่ะ
คุณดวงใจ พวกคุณสองคนเป็น คู่มั่นกัน
ใช่
ดีใจด้วยนะสิงโต ฉัน ขอตัวกลับก่อนนะ
ดอกแก้ว เดี๋ยวฉันไปส่ง
ไม่ต้องหรอก สิงโตอยู่กับ คุณดวงใจไปเถอะ
นี่ คุณดอกแก้วเขาเป็นอะไรกับนายเหรอ
ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
แต่ฉันว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาน่าจะชอบนายนะ นายทำอะไรของนายเนี่ย หน้าฉันเปื้อนใช่ไหม เอ้ยอะไรอะไร
มานี่ อยู่นิ่งๆ แล้วก็ฟังฉันให้ดี ฉันกับเขาไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้นอกจากเพื่อนกัน
มีเพียงแค่ใจดวงเดียวจะพอไหม ที่อยากดูแลแค่เธอจะได้ไหม ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรอยากจะรักเธอจนหมดใจแค่นั้นเอง ตกลงไหม คนธรรมดาคนหนึ่งอย่างตัวฉัน ไม่ใช่ผู้ชายแบบที่ใครๆฝัน ไม่มีพร้อมเหมือนในนิยายไม่มีมากเกินไปกว่าใครแต่ให้เธอได้หมดใจ อยากจะรัก
เมื่อไหร่เธอจะเปิดใจ เห็นฉันอยู่ในสายตาสักที
ทุกวินาทีจากนี้ไป อยากจะขอเป็นคนไหนที่คอยบอกว่ารัก
BUGABOOINTER